อันนี้ เอ๊ะไปเบิ่งบัด
บ่ตะ
ฮะ รุดอยู่ เออ
ลองมีมาเบิ่ง
เนาะ ตัววิทย์อยู่จักเดินออกไปตา มาแล้วชิ้นหนึ่ง ผมไม่ได้อยู่นี่ได้แต่นุ่มเว้ย ยันว่าเห็ดเฮือนครัวรถ นี่แหละแล้วก็ เอาดินถมคือเก่าแล้วเนาะ ไว้เก่าแต่ว่าตอนเฮาบ่ทันได้มีเฮือนครัวแล้วมันขึ้นยาก ใครแน่แต่พ่อกับแม่แล้วโทร มาเมื่อเช้านี่
คือเวียด แล้วค่อยจับหัว นี่เราบ่บัตรกันโต โอ้ยมีครบ ทุกอย่าง
พี่บ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มาต่ออีกคลิปพี่น้องเลย จี้กล้องใช้นี่เนาะเปิดคลิปขึ้นมาก็ได้ คือได้ยินทางลุงสร้างเพิ่นว่า ตัวนี้คือตัวปัญหาได้บัด ในการติดตั้งประตูว่าซั่น ต้องได้ตัดออกบ่หรือว่า
แบะมือน่ะแบะแบะ
สิเฮ็ดวิธีใดพี่น้องหรือว่าสิถอนเวไปก่อนบ่ หรือว่าจังใดอันนี้เนาะ เป็นจังได๋ลุงอันนี้น่ะตัดออกเลยซั่นบ่ ตัวที่มันบังอันจะว่าอันติดวงกบย่างนี่ติดอันประตูมันย่างนี่ ใช่เลยเพิ่นอยู่ห้องกันบ่ ทำตัดก็ตัดเลยเด้อได้ โอ้สิสาบเลยบ่บัดนี้ โอ้เรียบร้อยแล้ว บัดสาบบัดหยังมันก็งามแล้วเด้เนาะมันก็บ่น้อยแล้วซับนี่ เฮือนเฮาบ่ใหญ่เฮ็ดใหญ่ก็บ่ได้แล้วเนาะ
เฮ็ดจังได
<laughs> ซับนี้แล้ว
เข้ากันแล้ว
เบิ่ง ใส่เลย อันว่าตัวที่จะว่ามันอันใส่ยากน่ะตัดแล้วบ่
อะไร
ไม่นะ
ตัดลูก
ไม่หลังคาน่ะ
แม่นตัดลูกมัน้ยากเลยยากตี
โอ
หน่อย
โดย เอาสเดียจัดการให้ฉัน
บ่นุ่มมาแล้ว
ยังบ่นุ่มยังบ่ทันมา บ่มาก็ตัดเองแหล้ว จักเราไปทางใดดอกบ่นุ่มนะ บอกเมียว่าข่อยไปเวียกว่าซั่น จักไปเวียกหยังพี่น้องเอ้ย นั่นแหละคาดเว้าหลาย เอา เบิ่งเล็กๆตะปะเฮามีบ่เนาะ
แห้งขนมโต
จังไดบัดนี้
แห้งขนมโต
ถามเลขนำเพิ่นแหละ
ยังอยู่มื้อนี้
โดยเอาสบายดีสบายดี
โดยสบายดีวันหยังล่ะบ่ตามื้อนี้
หวยวันเสาร์ตัวมื้อนี้
โอ้ยบ่ <laughs> นุ้ยเลขหยังเห็นมื้อนี้เนาะเลข
เลขเวียดมื้อเลขเวียด
เวียด
เวียดเวียดเรียกเวียด
มันหลายฟองโพดหมอเวีย
เนาะ จังไดอันเล็กเล็กตะปะเฮาเป็นตะเข้าอยู่บ่นี่เล็กนี่
บ่ได้เข้าได้
โอ
แต่เพิ่นตัดอันนั้นได้ตอนตัดไม้โซล่า
้ โอ้ตัวในมีบ่ เพราะว่านี่ได้บัดนี้เพิ่นลุงช้างเพิ่นให้ม้างออกได้
ออกเลยบ่
หรือว่าขุดเสามันใหญ่ๆมาบ่หรือว่าแบบใดวะ
ตัดก็ได้อยู่บ่ตาย
เออยันว่าของตะนุ่มเสียหายว่าซั่น
บ่
เออ
หรือว่าแก้ตัวนี้ออกเลยไปเวไปบ่ตีตัวใด
แม่นแก้ตัวทางปลายเท่าวี
ตี เนาะเวออกแล้วก็ดึงเสาตัวนี้มาสิบ่
แม่น
แต่ว่าตัดเสามันตัดนี่บัดยันว่า
หมดแล้วเฮ็ดแล้วแล้วยันอะไรดึงขึ้นนะ
เออ ลองมาเบิ่งดูฉันลองเฮ็ดเบิ่งดูนี่เนาะ
อย่างนี้จ้ะ
บ่ได้ไปใช่ไหม
แต่นุ่มเอ้ยเนาะบ่อยู่เนาะ
สิถามเจ้าก็คักก่อนแต่นุ่มเราบอกเจ้าจังไหน
เฮาถามเพิ่นว่าไปไสเพิ่นก็เลยว่าไปเวียกก่อน
บ่ได้มีแบบว่า
บ่
เว้าซิกซักกันบ่เมื่อคืนนี่
บ่
เอายันว่ามี
บ่ได้ผิดกัน
บ่ได้เว้าเรื่องพิษยันว่าเออข่อยสิไปหาหน่อไม้บ่หรือว่าข่อยสิไปเอาพื้นเอาหยังบ่
บ่ บ่
บ่เนาะ
โอ้ละมัดแน่
มีแต่ว่าเวียกส่วนตัวเรา
โดย
เวียกอีหยังเนาะพี่น้อง
เฮาก็
<laughs> ถ้ารุ่นเบิ่งก่อน
โดย
ชาวบ้านเราว่าไปหาหน่อไม้ปกติเราสิบอกนะก่อนมัน
โดยบ่ไอ้เฮาแบบเพิ่นมาแต่ซื้อน้ำก้อนเฮาเลยถามไปสิได้เพิ่นก็ว่าไปเวียกก่อนว่ะ
ถ้ารุ่นเบิ่งก่อน ถ้ารุ่นเบิ่งก่อนจักว่าเราได้หน่อไม้มาจักนะแต่ปกติฉันมาบอกเราบ่ไปนะแต่หนุ่มนี่
โอ้ให้เรียกรวมบ่ยาก โอเคนี่คือแก
อันแล้วว่าจักว่าเราไปเฮ็ดเวียกรวม
ดึงบ่ได้บ่ได้เขาต้องได้ตัดได้ข่อยว่า
เนาะ
ตัวนี้มัดไว้เนาะคันว่าแหวงมันตกกันเนาะเอาก้อนตอกไว้แล้วก็ตัดออกนี้ มีตัวค้ำไว้เด้ แล้วก็ทนละ
น่าจะว่าเฮือนแล้วแหละมันบ่จำเป็นสินี่ก็ได้นะขึ้นอยู่เฮือนบ่แล้วบ่แล้วก็
ยันว่าร้อยเดือนโฮมในอันนี้นะ
หรือว่าทอนนี่ออกบ่นี่ตีแต่ตัวนี้ออก
นี่ข่อยก็ตัดนี่เลยแบบมันเกิดมัน
เอ้านี่แล้วก็ยิงลงสิแล้วบ่เวีย
เออ
ยันว่าทอนคือสิเวๆโกงๆเพิ่นพูด ยันว่ามันงัดสิบ่แห้งบ่ได้นะลองเบิ่งก่อนเบิ่งฮะเนาะเอาน้องแว่ตาหาเจ้า
ลอง ได้ก่อนตี
จับกล้องให้แน่เนาะ พี่น้องเอ้ย
เติมหนึ่งให้ว่าใต้
เออเละอันนี้ใหญ่เติบได้เนาะ เอาไม้วัดออกให้แหละ อ่ะพี่น้องเอ้ย เนาะจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตมากนี่ก่อนมื้อนี้ก็ได้ลองเบิ่งดูบ่แต่ได้อยู่บ่ อันนี้ เอ๊ะไปเบิ่งบัด
รุดบ่ตะ
ฮะ รุดอยู่ เออ
ลองมีมาเบิ่ง
เนาะ ว่าวิทย์ยุ่มจักไป
เอาเชือกจ้องเอาบัดเนาะ มัดไปกกเสาแล้วผีกัน
เบิ่ง
นักนี่ก็ล่มเนาะ
สีลมๆมาก็ได้เด้อ
ได้แล้วบัด
เฮายืนยันว่าแล้วอยากชนผลชนหยัง
แม่น แล้ว เชือกมัดจองไว้ ลวดก็ได้มัดติดไป
เราคือสิบ่มีดอกเสือกงัวเสือกหยัง เจ้าก็มีอยู่บ่สตาเสือกงัวเสือกหยัง
เฮาจองก็มาหุงหั่นแหละ
บ่แล้วเจ้าไปอันจองใหม่เด้อ ฮะ ได้บ่บิดบ่ เจ้าว่าบ่บิดเฮาจังจองไปเนาะแต่บัดเพิ่นติดเฮาก็จังดึงช่วยกันที่นะ
แม่น
ดึงไว้
พอติดได้แล้วก็อัดไว้แล้วบ่ได้เปิดดอก
พอเวลาเพิ่นอยากพับเบิ่งอะนะพี่น้องเนาะมันฝืด ใส่เบิ่งก่อนใช่
หาเบิ่งว่าเพิ่นติดแล้ว
แม่ ได้แล้วแต่เพิ่นว่าบ่ได้จังนี้
ตัดบัด
เพราะว่า ยันว่าเนาะถ้านุ่มร้อยว่าฮีดทั้งบ้านเราหลายอยู่ยันว่าเฮ็ดเฮือนแล้วก็บ่ฮอดเดือนขึ้นบ่ฮอดยามขึ้นยันว่าเพิ่น บ่ให้ขึ้นเจ้า
ที่ต้องหา
เนาะ มาพี่ทางตา
ฮะทางดีแล้ว
ยังได้ทุบใช่เลยบ่บัดนี้
จะตัดให้ก่อน
หึ
จะจำหน่อยหนึ่ง
โอ้
ใส่ก่อนหนึ่ง
ชีหรือว่าอันใช้ทั้งนอนลูกจะว่าได้จาก
ฮะ
บ่นี่
ไอ้นอนไม่ได้สิวะ
ทำนี่ก็บ่ต่ำดอก
เนาะ
เอ้าเนาะมันก็ทำนี่ก็บ่ต่ำแล้วเนาะบ่เวียนเนาะ
แต่งนอน
เพราะว่าทางนี้เฮาอาศัยแบบว่า ลงนี่ซื่อนะ
ตั้งมันสูงมันเกินกันมันก็บ่งาม
เพราะว่าเพื่อเฮาใช้อันนั้นขึ้นมันก็สิสูงๆขึ้นอยู่ บัดนี้เพื่อเฮาโบกเด้
แม่น
มันก็สิแล่นขึ้นอยู่ใช้ทางนอนสิได้ดอก งามได้ซำนี้ก็
มีแต่ใส่ให้มันเต็มหมดแล้วนี่ใส่ให้มันเต็มแล้วให้มาตั้งใส่อีกก้อนนึงเนาะ
โดย
แม่น
ถือว่าใส่แล้วบ่ดินทำใส่สิไปชวนมา ใส่แล้วเนาะ
ได้แล้ว
ได้บ่ครับ นี่เด้อค่ะ เรียกว่าส่วนเอาดินอยู่นี่ก็ได้จักนี่ เราทุบเนาะ เป็นได้ลุงแต่มั่งได้อยู่บ่ ลงแล้วแล้วน้องไปได้คลิปนะ ฮะ
ได้ชั่วโมง3 ชั่วโมง
โอ้ นี่ก็ โอ้เรามัดเล็กไว้ได้นี่ มันก็สิ เสียหายแน่จักหน่อย ปึ๊บ โอเค ออกแล้วชิ้นหนึ่ง เดินออกไปตา เยอะ มาแล้วชิ้นหนึ่ง เหลือแต่ขอบมันบัดเนาะ
ชิดหนึ่ง
โอ้นี่เป็นล็อกไว้ที่คือบอก
ล็อกไว้ชื่อ
เออ
มันบ่ได้ติดกัน
เอ้าออกได้หรือบ่
ออกได้แล้วชิ้นหนึ่ง
เอา
โอ้เพิ่นมีอันน็อตไหนเพิ่นมีอันตัวระบิด เอาตัวระบิดบ่ เบิ่ง พอเวียดย่างไปเอาตัวระบิดนี่อันไหน
นี่เขาก็เอารถมานะ
ได้บ่ น็อตหันน็อตยึดข้างในเนาะ ตัวเทิงนี่ช่วงนี้ตกง่ายอยู่เนาะ
อันนี้ออกมันก็ลุกออกไปแล้ว หรือว่าตอกลงมาเป็นพวงเทิงเลยบ่ได้บ่ลุง ลงมามั่งอยู่ลุ่มเสีย
ลองขอเดี๋ยวพูดอยู่เรียกเนาะ
ตอกลงมาเบิดพวงตัวนี้รถนะ
ขอแห้งได้เลย
ฮะ
ค่อยขอแห้งบ่ เด้อ
แนะนำปูน แนะนำปูนปัดมานำเนาะ
เรียนโอ้ยมันมัดเนาะ
อืม
โอ้ เบิ่งลองขอเนาะ
ไม่บ่เบียดขอบเนาะ
ขอถือไว้ได้ว่าแต่
แต่ปอก
ชอบสิเป็นเล็กหยาบชอบสิเป็นนี่หยาบบ่หยาบเนาะ
พอดีนี่กี่ว่าได้
เจ้ายังรอ
ได้บ่ เฮ็ดยากเนาะ เล่นเอาลวดมัดติด แล้วติดกลับมานี่ไปจัก
สู
เกี่ยวไปนะ
เอ้า โลสบายดีจ้ะน้องไม่ใช่ก็
มาแต่แนวไม้
โอ้ เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกรวมนะมันเพิ่นนะคือว่าเห็นเพิ่นแปลงทางบ่
แม่น
ความมื้อนี้มีเวียกรวมเลยเนาะ
เอาเห็นได้มา
นี่ทางเหรอ
บ้านนี้แหละกินน้ำในบ้าน เอาตัวหนาวนอก
อยู่ข้างในมันรู้ตัวนี้
ยาเล็กมันบอก
ยังค่าน็อตอะปะใช่ไหมยังค่านี่ บ่ลวด
อีบอก
ได้
ใช้อันครีมอันน่ะ เอาครีมมา
ครีมนีบบ่
เออครีม
ได้บ่เบิ่ง
ผลิตเด้อ ยังใหม่
คนแหงเนาะ แล้วเฮาอัน เอาดินใส่กระจัดมันยังเป้อยู่เนาะ แต่มันต้องมั่ง
เวลาถี่ขึ้นถี่ขึ้นอีก
เอาเมื่อแล้วท่าน
เปลือก
เดี๋ยวครีมจะนีบอันนั้นอ้อนี่ลูก
เอาเจ้ามัดลวด
นะมีเจียนะ มีเจียลูก
เกียร์ชาไทยบ่ถึงบ่ชาไทย เออ ตัดลวด
ไปตัดมาแล้วมันอยู่ไหน มีแต่มัด
แถวกัดโลด
ใช้แถวแล้วบอก
หรือว่ามีดสีปาดๆให้เล็กนั่นมันบ่แม่น
บอกเขาไป ทิมชนมาคนไหนบอกเขาปิดชนนอก เอาไปตะกี้เอาตัวนี้ละออกมานี่
ออกเบิดกระโยงมันเนาะ
ตะลุ่มไม่ได้เสียบนี่จับครับ
ลงมาเบิดกระโยงมันเอาลึกเลย
เสียมเอาเสียม
โอ้ยทีแล้วบัดมั่งก็แม่นสิง่ายปานใดเนาะ บัดนี้นี่หันบัดนี้นี่หันตัวนี้ออกนอกเลยแม่นบ่ ปินตัวนี้เข้าในเลยเนาะ
ตัวนี้เข้าใน
ปิดข้างในเลยละ
เอาแบบนี้เลยบัดนี้ ลึกรถบัดนี้
หัวพาเลย
โอ้ย
ตะนุ่มชก
บ่ลมเห็ดนั่น
เห็นว่าเข้าไปเลย เห็นว่าเข้าไปเปิดบ่ได้ได้แต่นุ่ม นุ่มมัดเมา
ผัดตอนนั้นนี่แหละมันตก
ได้หรือบ่
ลมผัดมัน
เรียบร้อย จะไปหับเลย มาเบิดขยง เป็นได้ ห้ามเจ็บท้องเลยวันนี้เด้อ
เจ็บผมต้องปิดนะเห็ดเลย
โอ้ยเนาะเว้าแล้วเว้าขออนุญาตนำพี่น้องสู้ไม้บ่ได้เนาะ
บ่ไม่เด้อ นี่ดึง
สู้ไม้บ่ได้ แต่ก็ ตะนุ มาเฮาได้กระเทินนี่ล่ะนี่ส่วนมาใส่นี่เด้อเศษมันน่ะ นี่ส่วนมาใส่อันบันไดเจ้านี่ เอา
มันรอดเนาะ
ข่อยสิเป็นคนชุกเข้าไปไปเจ้าเข้าไปในก่อน
ปันยังบัน ต้องน็อตยึดได้เนาะ
น็อตนะ ต้องรับผู้ละปลา ลาบด
ที่ได้หัวตา
นะคุณนะ
อ๋อเนาะวันนี้
บ่ยับลงอีกเยอะ
คาน
ใส่กับคานแล้ว เอาแล้วก็ไล่ทำมันเก่านั่นแหละ บาดถือคานกับบ่แห้งแล้วเพื่อสินี่
โอ้ยของบาทนี่นะ ดาวทางบาทนี่เนาะ อยู่พี่แล้วบัด เจอท่านเน้นๆเลย
แข็งไว้เปล่านะ
เอาวางกลางเลยมันหมดของลม
ไอ้ที่
แต่ว่ามีงบ ยังว่าซื้อประตูใหม่แล้วเนาะ นี่มีงบแต่ 2,000 บาทพี่น้อง บ่ได้ลองสร้างโทร ถามมาพี่แล้วอีกเนาะ เพราะว่าเราฝากเงินมาแล้วก็บ่ได้อันนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
มาถอกแค่นี้ละ ถอกแล้วจะเผาอัน ตามลงแห้งเด้อแต่นุ่มเด้ออย่าเราเฮ็ดคือข่อยว่าน
เสียได้เตะมา
เห็นว่า
ตะกี้บ่ได้ช่างคิดว่าสิได้เฮ็ดหัวมันใดอยู่นี่ได้แต่นุ่มเอ้ย ยันว่าเฮ็ดเฮือนครัวรถ นี่แหละแล้วก็ เอาดินถมคือเก่าแล้วเนาะ ไว้คือเก่าแต่ว่าตอนเฮาบ่ทันได้มีเฮือนครัวแล้วมันขึ้นยาก ใครแน่แต่พ่อกับแม่แล้วโทร มาเมื่อเช้านี่
เพิ่นโทรมาบอกให้นี่บ่
แม่นแม่น แต่โยมันเฮ็ดกับมันบ่ได้เฮ็ดใหญ่โตมโหฬารอีหยังพี่น้องเอ้ย นี่น่ะ สร้างเพิ่นก็บ่ได้ว่า บ่งเอาเท่านั้นเท่านี้ดอกนี่นะเพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆอันนี้นะ แต่ว่าก็ ยังสิ ให้เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะจักเล็กจักน้อย
ตายมาถึง
ก็ส่วนทรายมาใส่แล้วก็แล้วละบัดนี้โอ้ยคักปานหยัง
มันต้องแข็ง
แม่นกึมๆ ลึกกึบกับเลยล่ะบัดนี้ เนาะให้เพิ่น ติดตั้งแล้วซะก่อนจังสิ เลาะไข่เบิ่งแต่ละบานอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอัดง่าย ลึบ ลึบเนาะโอเคพี่น้อง FC เพิ่นว่าเอาสีแน่นๆไว้หน่อยเด้อว่าซั่นย่าน ไม่เหี่ยวไปแล้วแต่ว่า ใบอันนี้บ่ต้าซื้อมาไว้โดนเติบไปได้พี่น้องเนาะ เฮ็ดน่ะสิบ่เหี่ยวได้ดอกแต่ว่าบัดยามฝนตกใส่แล้วจะอัดง่ายอีกได้พี่น้องเอ้ยใช้ฟืนหลายก็ได้ ไม้เฮามันชื้นแล้วมันฟึ้งออกบ่หรือจังได๋ ได้แล้วแค่นี้ก็ได้ เงาไปเนาะ บัตรเพิ่นคัดแล้วอย่าไปเขียนใช่ได้แต่นู่นมื้อบัตรนี่
เออบ่าวเวียดได้นั่นได้ว่าเขาจะหนังสือ
อันบัตรมันแล้วเฮาบ่เขียนนะบัตรนี่
บ่ได้เป็นตัวหนึงฉันเขียนบ่ได้เลย
เจ้าได้บ่ได้เปลี่ยนบ่ค่ะ บ่ เป็นแต่ตัวง่ายอยู่เถอะเนาะ เป็นแต่ตัวง่ายอยู่แถวนั้นนี่ ฮะ ตัวยาก ยันว่านี่แหละ จังได้ฮอดยามพักเที่ยงแล้วบ่อยากกินข้าวก็หากินได้เว้ย แต่นุ่มเฮาว่าเปลี่ยนใจหามมาห่มนี่เป็นหยังบาดนี่
เสียงบ่
เตียงนี่นะ เป็นแต่วิทย์บ่
เออหามีคนแล้วแต่มัน
เอาไว้มัน
เย็นแน่บ่
มันห่มตลอดนี่
เนาะ แต่ว่าเอารถจักรเจ้าออกก่อนค่อยว่า
เอามาควาง
หรือว่าใส่บอลกระบะนี่มันจะ
นี่ควางบางนี่มันห่มตลอดนี่
ผมมองหันมองรถจักรมันบ่ได้ห่มตลอดเด้
บ่นี่บ่แล้วแดดมันสิยับมา
ลมแล้วเนาะ
คือกระบะ
กระบะไปทางก็ได้ ไป เปิดไว้
ดีเนาะ
แล้วก็หา แห้งแล้วบ่นี่ก็
ยัง
ไปแล้วไปแล้วมันสามารถก็จะทำโปใช่
เอ้ยดอกมันนี่นะตัวนี้นะ
เพื่อนไปเพื่อนเพื่อน
มาเขาเวียดมา หามา
ก็เหือก็แห้งในบาเวียด
บ่ไปบ่ไป
ก็เหือก็แห้งแน่
พอหลายไว้ให้เด้
ขอเหือขอแห้ง
คือเวียด แล้วค่อยจับหัว นี่เราว่าบัตรกันโต
โอ้ยมีครบ ทุกอย่าง
พี่บ่ เนาะคักเลยเนาะ โหยคักเลยบาทนี่ตัวนู้นมือ
เนาะ
ไอ้แน่บาทนี่
ก้อนดินไปก้อนเลย
บ่แรงเจ้าก็ส่วนอีก คอยจะให้เจ้าได้บาทนี่มีแต่ว่าเจ้าคอยส่วนไว้ด้วย
ไม่ให้คนหรอวะ
เมื่อให้คนละจะบาปนะ เห็นบ่นี่ก็คอยลักมั่งถิ่มเลยนี่ กี่ว่าสิตัดเลยบ่
อยู่บ่ได้เนาะ
ว้าย เฮ็ดหยังบัดนี้
แต่งกิน
แต่งกินบ่โอ้ยคักๆๆได้เรื่องอยู่ซั่น ได้วางแผนได้แล้วบ่ <laughs> บัดอยู่ประจักษ์แล้ว30ก้อนบ่กลัว
รออยู่กับบ่
1 2 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็2ก้อน9ก้อน
บัดนี้ก็เข้าง่ายอยู่ดอกบัดนี้บ้ายปลึบมานี่ โอ้ยครับปันยัง
บ้านใช้แบบประตู
เจาะลงแต่จะไม่ฮอด
หืม
ใส่ทั้ง
โอเคคักแล้ว
ใส่ใจกลางนะ
เออถูกเออ ลมเฮาจันโอ้อัพได้อัพได้มือไม่ได้ทางงอเด้อ จะก็เต็มมือ
จังได๋เพิ่นเจ้าบ่มักใส่กลางบ่ แสดงว่าเอาแหกพี่บ่
คงพี่บ่
โอ้ แม่นๆเอาแหกไล่กับเสาเลยเพิ่น นี่ก็ปิดนะ
ปิดนะ
ออกบ่ได้
เออ
โอ้ยกว้างเลยบาดนี้
เออห่าน พออยู่ชาวว่าเจ้าสวดดินอันนี้ออกเบิดนี่เล็กน้อยบ่เตียงเอารถเข้ามาจอดอีกนี่
จักบ่เตียงจักบ่ตาแล้ว
เฮ้ย ผมนี่เนาะ เพิ่นเที่ยวเอาดินเพิ่นแปลงทาง
เอาดินยาง
เจ้าได้มีใครไปช่วยเพิ่นบ่
อันนี้ได้อยู่ที่บัดนี้ลุง ได้บ่ จำบ่ได้เลยสิเอาเชือกจองไป
โอ้ได้ของพี่บ่ได้ สาว
อารมณ์ดีต้อง
เพิ่นถือเนาะ ถูกเลขลมดีเนาะ โอ้ย
ลายนะ คือบ่ได้ซื้อขนม
เลขร้อนบ่ ซื้อขนมมาฝาก
ประตูรถบ่ใกล้ตัวรถโอ้ยว่ะ
ห้องเพลงมือแรงว่างบ่แล้ว
แม่นอีหลีถึกเลขนี่เนาะ
มันเอาคืนก็เอาบ่ก็ไป
กูรีบไปแล้วแหละ
ยังอยู่เพิ่นยังสิเอาคืนอยู่ เจ้ามักสีเขียวก็ไปหูดใบอันหญ้าคิวหรือว่าใบเทินเด้ มายองยองยองทาใส่เลย
เห็นบ่
โอ้ยเขียวอึมครึมเลยแต่น้องเว้ย
เขียวโคตร
ยองท่าสร้างเด้อ
มักสีตับหมูข่อยว่า
มักสีตับหมูบ่ผ่านนี่ สีตับหมูแบบอ่อนๆบ่หรือว่าเอาแบบเข้ม
เข้มเลย
เข้มเลย โอ้ จังได๋ซะเพิ่นพร้อมแล้วบ่นี่พร้อมสิกินแล้วบ่ ข้าว
ว่าพาเพิ่นอันนั้นก่อน
ยัง
เพิ่นพร้อมแล้วจังว่าเนาะ
เตรียมไว้ให้เพิ่น
เอาโอเคจะได้แล้วเนาะโดยเอาสบายดีสบายดี โดย ฮะโอเคพี่น้องเนาะ จังใดก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้คือจะได้ ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <sighs> เนาะเอาจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแรงใจให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย